D Y, let's roll! D to the Y, bounce it! ชูมือขึ้นแล้วเรายกมือขวา Jump, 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 D to the Y, bounce it! Hands up! Show me your dance, show me your power. D Y bounce it like hey! Party, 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 yeah! Party, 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 yeah! Put it up, yeah! Show me your dance, show me your power. Show me your
พร้อมกันหรือยัง
Hey, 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 hey. Let's take a chance. Let's go.
ใครจะรู้ว่าเขาจะดู perfect ไอ้คนที่ฉันมันต้องโดน reject เธอจะเลือกเขาฉันก็ต้องยอม respect It's alright อย่าดูที่เขามัน high end ทุกอย่างไอ้คนที่ฉันมันก็แค่ดูกลางกลาง Honey honey I see I see ฉันมันต่างกับเขาเท่าไร อ้าวนี่ก็ไม่เท่าไรทำไมเขาดูไม่ออกไอ้ที่เธอใจทำไมถึงได้เป็นโลเหมือนว่ารักของเธอของเขามันอยู่ใน flow You got to go now เลิกดิเลิกดิเลิกกับเขาเอาดิเอาดิ take him out เพราะเธอเพราะเธอไม่ควรต้องเจอเขาว่าเสียใจนะเลิกดิเลิกดิเลิกกับเขาไม่ต้องไม่ต้องกลัวจะเหงาคิดดูให้ดีมีใครที่ดีรอเธอตรงนี้ right now เลือกผิดเธอก็แค่เลือกใหม่เธอได้สิทธิ์กลับไปคิดใหม่เขาไม่ดีเธอก็แค่มีใหม่ It's your second chance เลือกผิดเธอก็แค่เลือกใหม่เธอได้สิทธิ์กลับไปคิดใหม่เขาไม่ดีเธอก็แค่มีใหม่ I need second chance Why ก็ไม่เข้าใจเธอไปได้ไงถ้าเธอเป็นใครแค่ที่ชอบที่ที่กูไปคนที่รู้ใจอยู่ตรงนี้ไงอ่าอ่าอ่าฉันมีแต่เธอรักแต่เธอแต่ไม่ได้มีเท่าไรที่ฉันจะให้กับเธอ One and only is you อ้าวนี่ก็ไม่เท่าไรทำไมเขาดูไม่ออกไอ้ที่เคยเอาใจทำไมมันเริ่มจะโล เปลี่ยนมารักกับฉันไม่รักกันแล้ว
You got to go now.
เลิกดิเลิกดิเลิกกับเขาเอาดิเอาดิ take him out เพราะเธอเพราะเธอไม่ควรต้องเจอเขาว่าเสียใจนะเลิกดิเลิกดิเลิกกับเขาไม่ต้องไม่ต้องกลัวจะเหงาคิดดูให้ดีมีใครที่ดีรอเธอตรงนี้ right now
Do you hear me? ไม่ก็ไม่ดีไม่ก็ไม่โดนฉันจะเอาจากตัวคนที่ได้ I think so เธอคนที่ฉันต้องเธอต้องไป You got to go
เลิกเลิกเลิกกับเขา เอาดิเอาดิ take him out เพราะเธอเพราะเธอไม่ควรต้องเจอเขามาเสียใจนะ เลิกเลิกเลิกกับเขา ไม่งั้นตัวจะเหงาคิดดูให้ดีมีใครที่ดีกว่าเธอตรงนี้ right now เลือกผิดเธอก็แค่เลือกใหม่เธอได้สิทธิ์กลับไปคิดใหม่เขาไม่ดีเธอก็แค่มีใหม่ It's your second chance เลือกผิดเธอก็แค่เลือกใหม่เธอได้สิทธิ์กลับไปคิดใหม่เขาไม่ดีเธอก็แค่มีใหม่ I need second chance
สวัสดีครับพวกเรา ดี วาย สวัสดีชาว Mellow POP ทุกคนนะ เดี๋ยวเราแนะนำตัวหน่อยดีกว่า
สวัสดีครับผมชีต้าครับยินดีรู้จักครับ
สวัสดีครับผมปอครับ
สวัสดีครับผมสมุยครับ
สวัสดีครับอู๋ครับ สวัสดีครับสั่งครับ
สวัสดีครับแฟรงค์ครับ เอาล่ะ คราวนี้เราแนะนำตัวไปแล้วถึงเวลาที่ทุกคนต้องแนะนำตัวนะฮะ
ทีละคนเลย
ทีละคนนะเดี๋ยวเราไล่จากข้างๆนี้ไปหมดเลย รอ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  เอางี้ ขอเสียงชาว Mellow POP หน่อยได้ไหม เบาไปขอได้อีกได้ไหม ว้าว สวัสดีชาว Mellow POP ทุกคนนะฮะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีนะฮะคุณคือผู้โชคดีที่ได้เข้าร่วมงานนี้
เย้โอ้ต้อง survival ยันคนดูเลย
พวกเราก็ survival จริงๆ พวกเราก็ลุ้นบัตรอยู่เหมือนกัน
ใช่
ที่ทุกคนเห็นเราอยู่บน stage เพราะว่า
เพราะว่าเราได้มาโชว์แต่จริงๆเราอยากได้บัตรเหมือนกัน หาไม่ได้
เพราะว่างานนี้คนเขาอยากมาดูเยอะมาก
อยากได้มาก แต่พวกคุณคือผู้โชคดีนะครับวันนี้ที่ได้มีบัตรเข้ามาดูพวกเราวันนี้แล้วพวกเราโชคดีเหมือนกันที่ได้เจอทุกคนในวันลอยกระทงนะครับ มีใครได้ไปลอยกระทงบ้างแล้วบ้าง ยังไม่มี
มีใครมีคู่แล้วไหมมีคู่วันลอยกระทง
อะไรนะเขากำลังเขากำลังชี้อะไรอ่ะ
เขากำลังเลือกเรา
เขากำลังเลือก อ๋อ ทุกคนเราเราไม่ใช่กระทงนะครับไม่ไม่
ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะแต่งตัวตีมใบตอง แต่เขาบอกว่าแบบว่าไม่ให้แบบเอาของอื่นเข้ามาเราเลยทำได้แค่สี่ชุดใช่ไหม
เรานี้เรา mix culture นะ คือลอยกระทงแบบไทยอันนี้สากลเบนเทนนะ
อ่ะ แบบใหม่
แบบสากล เบนเทน แปลงร่างไง
ต้องมีนาฬิกาดิ
อ๋อมีนาฬิกาครับผมลืมนาฬิกาไว้ที่บ้าน โอเคงั้นต่อไปนะครับพวกเราจริงๆวันนี้เรามีโชว์ หนึ่งมาให้ทุกคนดูในวันนี้นะครับเป็นวันพิเศษด้วย ก็เรามีโชว์ที่เตรียมมาให้ทุกคนได้ดูนะครับผม ไปกันเลยไหมพร้อมหรือยังหายเหนื่อยแล้วนะหายเหนื่อยแล้วนะทุกคนหายเหนื่อยหรือยังครับ
เขาถามว่าเราหายเหนื่อยยังเราเอง
โอเค เราเอาเรา
เอาจริงๆอยากนั่งคุยอีกประมาณชั่วโมงนึงเลย
โอเค
ล้อเล่นล้อเล่น
เดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยวไว้ก่อน
ขอให้แบบสมุยแบบส่งเข้าเพลงในวันลอยกระทงแบบซึ้งๆสักอันหนึ่งได้ไหมครับ
โอเคครับ ก็เพลงนี้นะครับผมถ้าเกิดว่า คุณกำลังแอบรักใครอยู่นะครับ อยากให้บอกมันไปนะครับ อย่าเก็บมันไว้ในใจครับผม กับ Hidden Track ครับผม
มันก็อาจจะเป็นเพราะสายตา ที่เธอแอบแสดงความรู้สึก ที่ฉันเก็บมันไว้ข้างในส่วน ของหัวใจ ต้องให้เธอว่าฉันไม่ไว้วัน แต่ก็เก็บอาการไว้ไม่ได้ และก็คงจะทำให้เธออยาก ว่าฉันเป็นอะไร เธอบอกเธอเธอต้องสัญญามาก่อน จะเก็บมันเอาไว้ ให้มีเพียงเราสองที่รู้กัน ได้ไหม สิ่งที่เธอกำลังจะได้ยินทุกคำนับจากนี้มันเคยเป็นความลับซ่อนอยู่ คงได้เวลาแล้วที่จะให้เธอรู้ มีคนหนึ่งที่เขารักเธอจนหมดใจพยายามจะเก็บความลับไว้มากแค่ไหน ไม่อาจจะฝืนเก็บรักไว้แค่ในใจ โอ้ You know it's hard for me to let my heart fall. The echo of myself is looking never end. I don't want my heart to be so broken. From all this world inside and left unspoken.
ความลับที่เก็บมันไว้จนฝุ่นจับฉันอยากจะบอกเธอไปตอนนี้เธอได้นอนตายตาหลับเงียบเงียบต่อไปมันคงจะน่าเสียดายหากเธอจากไปจะไม่มีวันย้อนกลับ
ที่วันนี้ฉันก็คุณบอกสบายเผื่อว่าวันนี้ถ้าเธอเกิดเป็นอย่างใครยอมกันมาฟังถ้าเธอไม่คิดอะไรดีกว่าผิดหวังไม่บอกใจ
บอกเธอเธอต้องสัญญามาก่อน จะเก็บมันเอาไว้ ให้มีเพียงเราสองที่รู้กัน
ขอมือได้ไหมครับ
สิ่งที่เธอกำลังจะได้ยินทุกคำนับจากนี้มันเคยเป็นความลับซ่อนอยู่ คงได้เวลาแล้วที่จะให้เธอรู้ มีคนหนึ่งที่เขารักเธอจนหมดใจพยายามจะเก็บความลับไว้มากแค่ไหน อาจจะฝืนเก็บรักไว้แค่ในใจ ที่เก็บเอาไว้เรื่อยมาเพื่อรอวัน
ที่มันจะถึงเวลาให้เธอฟังและบอกเธอให้รู้ว่า I'm secretly in love with you เพลงหนึ่งที่เก็บเอาไว้เรื่อยมาเพื่อรอวันที่มันจะถึงเวลาให้เธอฟังและบอกเธอให้รู้ว่า
ทุกคนช่วยกัน
สิ่งที่เธอกำลังจะได้ยินทุกคำนับจากนี้มันเคยเป็นความลับซ่อนอยู่ คงได้เวลาแล้วที่จะให้เธอรู้ มีคนหนึ่งที่เขารักเธอจนหมดใจพยายามจะเก็บความลับไว้มากแค่ไหน ฝืนเก็บรักไว้แค่ หนึ่งที่เก็บเอาไว้เรื่อยมาเพื่อรอวันที่มันจะถึงเวลาให้เธอฟังและบอกเธอให้รู้ว่า I can be in love with you และคนที่เก็บความลับในใจไม่ไหว ที่อยู่ตรงหน้าเธอ
ครับผมเป็นไงบ้างครับ
ชอบไหมชอบไหม ซึ้งๆไปวันลอยกระทง
หรือขอฮุกพร้อมกันอีกสักรอบแบบสดๆพร้อมกับทุกคนได้ไหม
ก็ดีนะครับ
พร้อมไหม
เก็บเป็นแค่ลึกไว้นะ
เพราะเราเชื่อว่าเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่ทุกคนรู้จัก
ใช่
อ่ะงั้นเรามาพร้อมกันแค่ฮุกเลยนะ
ได้ครับ
มา
งั้นเรา
สามสองหนึ่ง
สิ่งที่เธอกำลังจะได้ยินทุกคำนับจากนี้มันเคยเป็นความลับซ่อนอยู่ คงได้เวลาแล้วที่จะให้เธอรู้ มีคนหนึ่งที่เขารักเธอจนหมดใจพยายามจะเก็บความลับไว้มากแค่ไหน ไม่อาจจะฝืนเก็บรักไว้แค่ในใจ
เก่งมากว้าว
หวานเจี๊ยบ
อ่ะถอยลงมาถอยลงมานี่ถือว่าเป็น Hidden Track ครั้งแรกของพวกเรานะ
ครับ สุดยอด
ชอบไหมครับ แต่วันนี้เราไม่ได้เอาผู้โชคดีมาแต่เราเชื่อว่าทุกคนเป็นผู้โชคดีแล้วทั้งวัน
เอฟซีคุณผู้โชคดีไปแล้วด้วย
ใช่ใช่ใช่ อ่ะ
งั้นเราแบบขอ
เมื่อกี้
ได้ไหม
อะไรนะฮะ
ไม่ผมรู้สึกว่าแบบวันนี้ทุกคนแบบเมื่อกี้ช่วยกันร้องแบบน่ารักมากเลย
น่ารักจริง
ขอถ่ายรูปเก็บไว้ได้ไหม
เฮ้ยจำนึงแต่ว่าก่อนที่จะไปวันนี้เรามีนัดกันใช่ไหมทุกคนไหนๆวันนี้ลอยกระทงแล้วเผื่อบางคนยังไม่รู้ เราขอให้ทุกคนเปิดรูปกระทงในโทรศัพท์แล้วก็ถ่ายรูปกับพวกเราได้ไหมฮะ
ช่วยช่วยชูรูปกระทง
จริงจังอูอยากลอยกระทงกับพี่ๆเขาไหมครับ
อยากลอยกับทุกคนเลยครับ
ลอยกับอูแล้วจะได้อะไรครับ
ก็จะได้อูกลับบ้านไปนะ
ฮะ อ้าวให้เวลาให้เวลาพี่ๆเขาเปิดรูปกระทงก่อนทุกคน search Google นะฮะวันนี้เราจะแบบอนุรักษ์ อนุรักษ์โลกร้อน
ทุกคนชูรูปกระทงขึ้นมานะครับ
อนุรักษ์โลกร้อนอ่าใช่ใช่
โอเคไหม
อ่ะ
เอามาแล้วหนึ่ง
หนึ่งมาแล้วมาแล้วกระทง
มาแล้วสอง
นี่
มาแล้วกระทง
มาแล้ว
เป็นตัวอย่าง
มาแล้ว
สาม
ที่ถูกต้อง
มาแล้วสี่ใครลอยกระทงพร้อมกับเราในวันนี้ขอให้มีความสุขตลอดทั้งปีเลยนะผมว่าชูกระทงขึ้นมาแล้วมาถ่ายรูปกัน
ขอให้มีน้ำใช้มีน้ำกินครับตลอดชีวิต
มา เขาบอกขอรูปเลือกกระทงก่อน
อ่า
ข้างล่างบอกมาจิ้มเลยรูปแรกสรุปรูปเดียวกันหมดทั้งแผง
ประเด็นประเด็นคืออะไรป่ะเขาเอาพวกเราหกคนไปไว้บนกระทงหมายความว่าอะไร
เฮ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ย
เขาจะลอยเราไงพี่
เออเขาจะลอยเราทิ้งไปเลย
มอบให้แก่แม่น้ำคงคาครับ
พร้อมไหมครับ
พอไหมพอไหม
โอเคงั้นมาถ่ายรูปกันครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
โอเค
กระทงออนไลน์
เราต้องถือเราทำท่าถือลอยกระทงแล้ว
ได้เดี๋ยว
พร้อมไหมครับทุกคน
เดี๋ยวสามสองหนึ่งทุกคนพูดว่า Mellow Pop นะครับโอเค
โอเคครับมา
สามสองหนึ่ง Mellow Pop
อีกรูปนะอีกรูปนะพูด
อ๋ออันนี้รูปดิ
รูปรูปวิดีโอไหม
อ๋อรูป เอาวิดีโอแล้ววิดีโอแล้วอ่ะ
อ่ะ อยากเอารูปรูปก่อนมาอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม
เอารูปก่อนรูปก่อน เย้
ต่อไปวิดีโอนะฮะเราพูดเป็นลบปอพร้อมกันอ่ะพูดว่า ดี วาย เหรอได้ครับงั้นพูด ดี วาย พร้อมกันแล้วกันพร้อมนะฮะทุกคนพร้อมไหม มาสามสองหนึ่ง ดี วาย เย้ สุขสันต์วันลอยกระทงนะครับทุกคน ว้าว
โอเค
วันนี้อูอูรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาลอยกระทงกับทุกคนที่ Mellow Pop นะ
รู้สึกดีใจมากครับที่ทุกคนมาวันนี้ครับก็ ขอให้เป็นวันลอยกระทงที่มีความสุขเพราะว่าทุกคนได้มาเจอพวกเรา ดี วาย นะครับ
เย้
เราจะลอยกระทงแต่เราเป็นกระทิง
เอ้ย แต่เมื่อลอยกระทงแล้วเราก็ต้องฝากช่องทางกันติดตามหน่อย
อ้าว
มีใครท่องสคริปต์มาบ้างไหมครับ โอเคครับก็ทุกคนสามารถติดตามพวกเรา ดี วาย ได้ครับ ทางทุกช่องทางของ Official ดี วาย เลยครับ
เย้
อ่า
ขยันฝากเขาด้วย
เราจะเพลงต่อไปอะไรกันดีครับ
ไปเพลงอะไรเหรอพี่
เพลงต่อไปเพลงอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะอะไรนะ อ๋ออะไรชากู้ชากู้อะไรนะ ชาชูก้า อ่า เลยเพราะว่าแบบเพลงเมื่อกี้มันซึ้งมากนะเราจะเอาเปลี่ยน mood น่ะเป็นไบโพล่าแป๊บนึงนะเป็นไบโพล่าแป๊บนึงแล้วไป Sugar ต่อโอเคไหม พอจบ Sugar เสร็จเราไม่ไปลอยกระทงแล้วเพราะเราอยากไปลอยกับเธอ
เย้ Let's go
Let's go
ลอยกระทิงไม่ดีเหรอ โอเค ลอยกระทิงไม่ดี
พี่ครับเอาเลยครับ Yeah yeah เอาใครร้องได้บ้าง เอาช่วยหน่อย
You got me, sugar, sugar, sugar.
Alright, let's go.
I don't wanna stop for you, I'm gonna try. Just until you fall into my arms. Yeah, I don't wanna keep on waiting day and night. To make you want my love, baby, give it up. Now, now we need you so bad, so bad. I can let you like a so sad, so sad. Oh baby, you should please give me a chance. Be, be on me, oh yeah, yeah. My heart is boom, boom like that. They think you, you like that. Why you hate me crazy? Why you do, do like that? Yeah. Baby, all I need is to be loved by you, just you, just you. It's game on. Let go. Don't you know how much I love you? Don't you feel that you want me too? Hey, I want you to be my sugar, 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 sugar. Just tell me love it. Na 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 na, sugar, sugar. Na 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 na, sugar, sugar. Now be my sugar. You want me and I want you. S U G A R, that's my girl, that's my sugar. I wish you let me be your one, one, one. But why you have to be so very cold, cold? Oh, shaking it all your night. Keeping it you on the watch, yeah. Cause I have time, shaking it you on the man, yeah. Now we need you so bad, so bad. I can let you like it's so sad, so sad. Yeah. Oh baby, you should please give me a chance. Be, be on me, oh yeah, yeah. My heart is boom, boom like that. Missing you, you like that. Keep playing, yeah, they go to crazy. Why you do, do like that? Yeah. Baby, all I need is to be loved by you, just you, just you, just you. It's game on. Let go. Don't you know how much I love you? Don't you feel that you want me to? Hey, I want you to be my sugar, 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 sugar. Just tell me love it. Na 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 na, sugar, sugar. Na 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 na, sugar, sugar. Now be my sugar. You want me and I want you. S U G A R, that's my girl, that's my sugar. ไม่ต้องกังวลหรอกทำไปตามที่ใจบอกแค่ได้ตอบว่าเธอโอเค Before you deep in our heart so clearly to our sleep yeah คิดคิดเธอตลอดคิดเกินคำว่าชอบถามว่าเธอก็ไม่ตอบไม่เห็นแต่ก็ตอบชอบชอบ Cause we waited all night time. Yeah, you know it, I'm ready. I can't just wait no more. Let me feel that you are me. Hey, I want you to be my sugar, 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 sugar. Just love me, love me. Sugar, sugar. Sugar, sugar. Now be my sugar. You want me and I want you. S U G A R, that's
โอเคครับ ขอบคุณครับวันนี้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณ
ดูคอนเสิร์ตให้สนุกนะครับ
ครับผมนะครับ เจอกันใหม่ครับ
เจอกันใหม่นะขอบคุณครับ
เจอกันครับ
ขอเสียงกับทีวาย
บ๊ายบาย
จริงๆน้องๆมาขนาดนี้แล้วอ่ะพวกพี่ไม่ต้องขึ้นมาแล้วก็ได้นะ
เออ
ใช่ไหม
ถือว่าเป็น เอ็ม ซี ในตัวด้วยนะเมื่อกี้